สวัสดีจ้า <laughs> สิมาเฮ็ดคลิปเด้อจ้าบัดนี้สิขอเว้าลาวเด้อป่านนี้เด้อ มาเฮ็ดคลิปกระปุกออมสินจ้า เป็นกระปุกออมสิน อันใส่อันกระดาษที่เอ้ยเอ้ยเอ้ยกระดาษหนังสือพิมพ์กับกาวกับสีร่วมกัน เอากระดาษหนังสือพิมพ์ไปแช่น้ำเด้อจ้าแช่น้ำแล้วมาปั้นปั้นออกแล้ว เอาสีเทลงเอาน้ำเอาน้ำเทลงมาคั่นใส่กันแล้วเราเอามาติดใส่กล่องแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ เฮ็ดเสร็จแล้วมันก็สิมาเป็นรูปแบบนี้จ้ะ แบบนี้จ้ะ กระปุกออมสินกล่อง กล่องกระดาษ อันนี้คือกล่องกระดาษ กล่องกระดาษอันเปียกลูกสาวด้วยจ้ะกล่องกระดาษเปียกลูกสาว นี่จ้ะเฮ็ดแบบนี้ แล้วอันนี้ก็ อันนึงอีกกระป๋องนมป๋องนมมาจ่อหูหมองนี่เราเอาอันกระดาษที่เราใส่สีใส่กาวเรียบร้อยมาติด มันก็สิออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ <laughs> แบบนี้จ้ะ มันก็เฮ็ดเป็นหลายสี สี มีหลากหลายสีจ้ะ อันกับกระป๋องนมลูกแล้วจ้ะกินหมดแล้วก็ เอาเช็ดเฮ็ดความสะอาดแล้วก็ เอาเฮ็ดติด สีแล้วแห้งแล้วเราขายได้เลยจ้ะนี่ เฮ็ดขายได้เลยจ้ะ เฮ็ดได้หลายกล่อง เฮ็ดไว้แบบนี้จ้ะเฮ็ดขาย ออก YouTube ขายได้เลยจ้ะ <laughs> อันนี้เฮ็ดสีเขียว สีเขียวสิมาติด เอาเอาใส่กาวเราติดใส่กาวเราใส่สีติดเลยจ้ะ ติดแบบนี้ ติดงามๆก่อนอื่นติดอันคันเฮาติดต้องติดอันหม้องข้างหัวหัวมันก่อนด้วยจ้ะเพราะว่า อันเพื่อที่สิเฮ็ดอันช่องที่ว่าหยอดเงินงามๆจ้ะ ติดก่อน ติดหัวข้างบนก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องสิมาเบิ่งกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิ ถ้าเสร็จแล้วสิลงคลิปอีกคลิปหนึงนะจ้ะอันนี้มันกล่องใหญ่เฮ็ดยาวจ้ะซั่วสิแล้วก็ เป็นชั่วโมงจ้ะ ต้องเฮ็ด แบบนี้จ้ะติดแล้วก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้จ้ะหูมันน่ะ นี่ ติดแล้วออกมาหน้าตาแบบนี้ ลูกสาวไออยู่ <laughs> น้องจัสมินไอ น้องจัสมินไอ บ่ยอมนอนเลยจ้ะลูกสาว อยู่กับพ่อเพิ่นพุ่น ติดไปได้หลายเลย ถ้าติดถ้าติดแบบนี้แล้วจ้ะมันค่อยสิแน่นต้องต้องต้องยู่ลงให้มันให้มันแน่นๆจักหน่อยจ้ะเพราะมันเป็นกระดาษ กระดาษหนังสือพิมพ์เก่าๆกระดาษสมุดเด็กน้อยนักเรียนที่แบบว่าบ่เอาเอามาใส่ได้เด้อจ้ะ กระดาษอีหยังก็ได้ทุกอย่างกระดาษทิชชู่ก็ได้จ้ะ ที่มาเฮ็ดจั่งซี้เอาสีติดแบบนี้ เอามาติดเอากาวใส่ติด ติดแบบนี้ ติดให้มันแน่นๆ ติดแบบนี้ ง่ายๆนึงจ้ะ เพราะบ่ต้องไปซื้อกระปุกออมสินเพิ่นแพงๆเฮ็ดเอง จากอันของอยู่บ้านที่ที่บ่ใช้แล้วจ้ะกล่องอิหยังก็ช่างที่ที่ที่มันแข็งๆเราเอามาเฮ็ดได้จ้ะ เฮ็ดเป็นกระปุกออมสิน ในบ้านได้จ้ะหยอดมื้อละร้อยเหรียญเอ้ยมื้อละร้อยเหรียญว่าซั่น หยอดมื้อละยี่สิบบาทสามสิบบาท มื้อละห้าสิบบาทจ้ะ ลูกสาวฮ้อง สิได้ไปเอาลูกกันเด้อจ้า คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก็เนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า มือเปื้อน